กฎแห่งกรรม ตอน ตาเคลิ้ม เรื่องของตาเคลิ้มนี้เป็นเรื่องจากประสบการณ์ที่อาตมาได้รับรู้มาเป็นเวลานานแล้ว ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งในสมัยนั้น อาตมาเพิ่งเริ่มที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ อาตมาเห็นว่าเรื่องของตาเคลิ้มนี้ เป็นอุทาหรณ์เตือนใจพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างดี จึงขอนำมาเล่าในวันนี้ ตาเคลิ้มมีบ้านอยู่ที่ฝั่งธนบุรี ใกล้ริมฝั่งคลอง จึงต้องอาศัยใช้เรือเป็นพาหนะสัญจรไปมา ตาเคลิ้มมีภรรยาชื่อยายวาด มีนิสัยชอบทำบุญทำทาน และช่วยเหลือกิจการงานของวัดอย่างสม่ำเสมอ ผิดกับตาเคลิ้ม ซึ่งแม้จะเป็นคนร่ำรวยมากก็ตาม แต่เรื่องของการทำบุญนั้นกลับไม่ชอบเลย และมักจะคอยขัดขวางยายวาด ในเรื่องการทำบุญอยู่เสมอ แม้แต่การอนุโมทนาสาธุการ แกก็ไม่ยอมทำแต่ประการใดเลย การทำบุญที่แกเคยทำ ก็มีแค่การร่วมสร้างสังกะสีสำหรับมุงหลังคาศาลาของวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านแก จำนวนหนึ่งแผ่นเท่านั้น เพราะมัคคทายกวัดนั้นได้มาคะยั้นคะยอให้ตาเคลิ้มช่วยทำบุญ ตาเคลิ้มจึงต้องจำใจทำบุญ ในบางครั้งที่ตาเคลิ้มยอมไปวัด ก็เพราะจะไปเล่นหมากรุกกับพระที่วัด ส่วนลูกหลานของแก ตาเคลิ้มก็ไม่ยอมให้เรียนหนังสือ เพราะถือว่ามีทรัพย์สมบัติมากที่จะทำให้ลูกหลานไว้ใช้ อยู่มาวันหนึ่งเป็นวันพระ ยายวาดก็จัดแจงตระเตรียมข้าวปลาอาหาร ขนมนมเนย สำหรับจะถวายพระในวัดที่อยู่ทางเหนือของบ้าน แต่เกิดรู้สึกไม่ค่อยสบาย เลยขอร้องตาเคลิ้มให้ช่วยนำภัตตาหารไปถวายพระแทน ตาเคลิ้มจึงพายเรือไปทำบุญที่วัดคนเดียว เมื่อได้นำของไปถวายพระเสร็จแล้ว จึงได้พายเรือกลับบ้าน พอดีในระหว่างทางที่กำลังพายเรือกลับบ้านอยู่นั้น ตาเคลิ้มเกิดเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งอยู่บ้านก่อนจะถึงบ้านตาเคลิ้ม กำลังจะขึ้นเรือที่มาหยุดจอดรับที่หน้าบ้าน โดยมีผู้ชายสองคน นั่งอยู่ที่หัวเรือคนหนึ่ง และทางท้ายเรืออีกคนหนึ่ง เป็นคนมารับ ตาเคลิ้มจึงทักทายกับผู้หญิงคนนั้นว่า อ้าว นั่นแกจะไปไหนนะ ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบกับตาเคลิ้มว่า เขากำลังจะเอาฉันไปส่ง แกจะไปกับฉันด้วยไหมล่ะ ตาเคลิ้มในขณะนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังคล้ายๆเคลิ้มไป เลยรับปากว่า จะตามไปส่ง จึงพายเรือตามหลังไป ผู้หญิงคนนี้ความจริงได้ตายไปแล้ว แต่ตาเคลิ้มไม่ได้นึกอะไร คิดแต่เพียงจะพายเรือตามไปส่งเขาเท่านั้น ฉะนั้นเมื่อถึงบ้านเลยไม่ได้แวะ พายผ่านบ้านไป ส่วนยายวาดอยู่บนเรือน เห็นตาเคลิ้มพายเรือตามผู้หญิงที่ตายไปแล้วคนนั้นไป ก็ตะโกนร้องเรียกให้ตาเคลิ้มให้หยุด แต่เรือทั้งสองลำก็พายผ่านบ้านไป จนกระทั่งเรือไปถึงคุ้งน้ำ ยายวาดก็เห็นเรือล่มหายวับไปกับตา ส่วนตาเคลิ้มกำลังพายเรือกำปั่นตามหลังไป ก็ไม่ได้ยินเสียงยายวาดเรียกแต่อย่างไร รู้แต่ว่าพอพายเรือผ่านบ้านแกไป ก็รู้สึกสว่างแวบ พอแสงสว่างแวบหาย ปรากฏว่าเรือได้เกยฝั่ง เข้าที่เมืองเมืองหนึ่ง คล้ายกับว่าจะเป็นเมืองลับแล ที่อยู่ใกล้ๆบ้านแกนั่นแหละ ตาเคลิ้มเลยลงไปชมดูเมืองนั้น ตาเคลิ้มก็ไปเจอหลวงตาองค์หนึ่ง หลวงตาที่ตายไปก่อนตาเคลิ้ม หลวงตาองค์นี้ ตาเคลิ้มเคยไปนั่งเล่นหมากรุกกับแกอยู่ที่วัดบ่อยๆ ในสมัยที่หลวงตายังมีชีวิตอยู่ ตาเคลิ้มเห็นท่านไปนั่งเล่นหมากรุกอยู่กลางแดด เลยเข้าไปหา พอหลวงตาเห็นตาเคลิ้มก็ทักขึ้นว่า อ้าว เคลิ้ม ข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้ว ไม่มีขาเล่นเลย แกมาพอดีเลย หลวงตาเลยมีตาเคลิ้มเป็นเพื่อนเล่นหมากรุก หากโยมไปเจอพระองค์ไหน นั่งเล่นหมากรุก ก็ช่วยไปบอกกับท่านนะ ว่าไม่เชื่อไปถามหลวงพ่อวัดอัมพวัน มันเป็นบาป และไม่ต้องทำอะไรเลย การเล่นหมากรุก ไม่ใช่หน้าที่ของพระภิกษุในพระพุทธศาสนา มันจะเป็นบาปเป็นกรรม ในโอกาสต่อมา ตาเคลิ้มก็เล่าว่า เสร็จแล้วก็มีคนมาพาตาเคลิ้มไป พาไปดูหมดเลย หลายๆแห่ง ไปดูบางบ้านทะเลาะกัน เอาสากตีกัน เอาอะไรต่อมิอะไรตีกัน ตาเคลิ้มก็เห็นไปหมด แล้วเขาก็บอกว่า นี่แหละ บ้านอันธพาลบ้านนรก ทะเลาะกันไม่พัก แล้วเขาก็เล่าว่า นี่ ตาเคลิ้มเอ้ย บ้านแถวนี้มันไม่ยอมเอาลูกเรียนหนังสือ มันถึงได้เป็นอย่างนี้ ตาเคลิ้มก็นึกเสียใจ ดูไปเหมือนกันทั้งแถวเลย มีแต่ทะเลาะวิวาท ด่ากันทุกวัน นี่แหละ บ้านอัปมงคล พอไปดูบ้านอีกแถวหนึ่ง เจอบ้านสวยหมดทุกคน เข้าบ้านไหนพูดเพราะหมดทุกบ้าน ต้อนรับพาทีดีเหลือเกิน ลูกก็หิ้วกระเป๋าไปโรงเรียน พอเดินต่อไปได้อีกสักหน่อย เจอมหาวิทยาลัย แล้วคนนำเขาก็บอกว่า นี่ ตาเคลิ้ม แถวนี้เขาอยู่ดีกินดี เพราะเขาให้ลูกเรียนหนังสือ ตาเคลิ้มก็นึกเสียใจ เพราะว่าไม่ให้ลูกเรียนหนังสือเลย เพราะนึกว่าทรัพย์สมบัติเรามีมาก คนที่นำไปก็บอกว่า แม้แกจะมีสมบัติมาก มีเงินกี่ร้อยล้านก็ไม่เกิดประโยชน์ ดูคนมีเงินสิ มันตีกันเห็นไหม เพราะมันไม่ได้เรียนหนังสือ และดูสิ หมู่บ้านนี้ มีมหาวิทยาลัยสวยงาม มีคนเรียนหนังสือ เขาก็ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เป็นผู้ดีเต็มขั้น เขาพูดเพราะกันทั้งบ้าน มีลูกมีหลาน ก็พูดกันเพราะๆทั้งนั้น ตาเคลิ้มก็นึกเสียใจว่า เรามีลูกตั้งเก้าคน ไม่เคยให้ลูกเรียนหนังสือแม้แต่คนเดียว มีทรัพย์สมบัติไปให้ เขาก็คงผลาญหมด แกก็นึกในใจ แล้วแกก็เดินดูมหาวิทยาลัย ดูแพทยศาสตร์ ดูโรงพยาบาลเยอะแยะ แล้วคนที่นำไป ก็อธิบายอีกว่า นี่ตาเคลิ้ม พวกเขาเหล่านี้ได้สร้างโรงพยาบาลของเขาไว้นะ ที่เขามาอยู่กันนี่ แล้วตาเคลิ้มก็ไปเห็นคนเก่าที่รู้จักกันเป็นส่วนมาก พอเดินต่อมาก็เจอศาลา ตาเคลิ้มก็เกิดหิวข้าวจัง หิวข้าวที่สุด ก็เลยไปเจอคนรู้จัก เขาก็บอกว่า อ้าวเชิญ ตาเคลิ้มมาอย่างไรล่ะนี่ มามามาทานข้าวกัน ตาเคลิ้มก็เข้าไป เพราะหิวมาก น้ำลายไหลเลย ก็ตรงไปนั่งเก้าอี้ ที่โต๊ะของเขาก็มีกับข้าวบริบูรณ์เลย ด้วยความหิว ก็เลยเอาช้อนรีบตักขึ้นมากิน เสร็จแล้วก็ต้องรีบคายทิ้ง เพราะร้อนจังเลย เอ๊ะ จับกับข้าวดูก็ไม่ร้อน แต่พอใส่ปาก กลับกินไม่ได้เลย กินไม่ได้ทั้งหมด ก็เลยต้องขอลาเขาไป แล้วมองดูเขากิน เขาก็กินกันได้ ไม่เห็นเป็นไร ตาเคลิ้มก็นึก โอ้ นี่เราไม่ได้ทำบุญเลย พอเดินไปอีกก็มีโต๊ะกินข้าว ก็จำได้ว่า นี่กับข้าวบ้านเรานี่ ขนมนี่ยายวาดเคยเอาไปทำบุญ ขนมตะโก้ ขนมเปียกปูน ขนมปลากริมไข่เต่า ยายวาดเขาชอบทำ ก็เข้าไปกิน แต่ก็กินไม่ได้เลย แล้วมีคนเขาก็บอกว่า นี่มันขนมของยายวาด แกทำบุญมากินไปเถอะ ตาเคลิ้มก็ตักกินอีก แต่ก็กินไม่ได้เลย ปากพองหมดเลย มันร้อน แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็บอกว่า นี่ของเมียแก ตอนเมียแกทำบุญ แกเคยสาธุบ้างหรือเปล่า แกก็ตอบว่า ผมเป็นคนห้ามเลยว่า เอาไปให้พระฉันทำไม เลยกินไม่ได้ ตาเคลิ้มแค้นใจมาก กลับมาอีกก็ไปเจอเสื่อปูไว้ พวกเขาก็นั่งกันเรียบร้อย ก็เรียกตาเคลิ้มให้นั่ง บอกนั่งลงไปสิ นี่เสื่อแก แกก็จำได้ว่านี่เป็นเสื่อของยายวาด พอแกนั่งลงไปก็นั่งไม่ได้ นั่งลงไป ก้นร้อนเลย นี่ โยมจำไว้ เมียสร้างมา ผัวไม่ได้ เพราะผัวไม่ได้อนุโมทนา ตาเคลิ้มก็นึกแค้นในใจว่า น้อย ที่ยายวาดมาสร้างก็สตังเรานี่นา แล้วทำไมเราไม่ได้นะ หัวหน้าที่นั่นก็เลยย้อนถามว่า มันสตังของแกอย่างไร เขาก็ค้าขายของเขา ตาเคลิ้มก็ตอบว่า เอ๊ะ ก็ผัวเมียนอนอยู่ด้วยกัน ทำไมไม่ได้ด้วยกันหรือ เขาก็ตอบว่า ไม่ได้หรอก ของใครของมัน ขอให้โยมจำไว้นะ ของใครของมันนะ ไม่ใช่ว่าผัวทำแล้วเมียได้ หรือเมียทำแล้วผัวได้ ยกตัวอย่าง โยมเป็นภรรยา มาทำกรรมฐานอยู่เจ็ดวัน ได้สติสัมปชัญญะ ได้บุญกุศลมากแล้วก็อุทิศให้ผัว แต่ผัวไม่ได้ทำกรรมฐาน มันก็ไม่ได้ มันต้องมาทำเสียด้วยกัน แล้วแกก็มาเล่นหมากรุกต่อ เล่นไปเล่นมา แดดเผาหลังลอกเลย แดดแรงอะไรอย่างนี้ หลวงตาก็เลยบอกว่า นี่ตาเคลิ้ม ที่นี่ผิดกับที่วัดบ้านเรานะ แดดที่นี่มันแรง เผาหลังลอกหมด พออีกสักครู่ฝนตกแล้ว ฝนตกลงมา เหมือนเข็มทิ่มแทงที่ตัว ก็เลยต้องรีบวิ่ง แต่หลวงตาก็ไม่ได้วิ่ง เพราะไม่ได้สร้างอะไรไว้ ก็ต้องนั่ง โดนเข็มทิ่มแทงจับหมากรุกค้าง ตาเคลิ้มอยู่ไม่ได้ ก็วิ่งเข้าศาลาหลังใหญ่ แต่ตาเคลิ้มเข้าไม่ได้เสียอีกแล้ว เข้าได้ก็อยู่ไม่ได้ เลยต้องมาหลบอยู่ตรงชายคา ซึ่งมีสังกะสีอยู่แผ่นเดียว แล้วแกก็เล่าต่อไปว่า ฝนที่นั่นก็แปลก ตกแล้วก็ยังชอนมาข้างใต้ได้ สาดมาโดนหลังผมแย่เลย มันทิ่มจนเป็นตุ่มๆหมดเลย กล่าวถึงทางบ้านของตาเคลิ้ม เป็นระยะเวลาเจ็ดวัน ยายวาดก็ไปหาหมอดูที่กรุงเทพ ก็ดูว่าตาเคลิ้มตาย ตายที่ใต้บ้านเพราะเรือล่ม ยายวาดก็เอาคนช่วยกัน เอาแหลนไปตัก มันก็ไม่มี ล่องไปถามบ้านเหนือบ้านใต้ ก็ไม่มีใครเจอเลย นี่แสดงว่า ไอ้เมืองนี่ใกล้บ้านตาเคลิ้มแน่ๆ สรุปว่า หาหมอดูก็บอกว่าตายหมด ก็เลยปรึกษาลูกหลานว่า พรุ่งนี้ทำบุญเจ็ดวันให้ตาเคลิ้ม แม้จะไม่ได้ศพก็ช่างมันเถอะ พอถึงเวลาเจ็ดวัน เจ้าหน้าที่ที่พาตาเคลิ้มไป ก็บอกตาเคลิ้มว่า เจ้ากลับบ้านได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็เห็นหมดแล้ว แล้วให้มาที่หอประชุมใหญ่ และถามว่าเป็นอย่างไรตาเคลิ้ม แกก็ตอบว่า เอาละ ต่อไปนี้ ผมจะไปสร้างวัด ไม่อยากไปเข้าหุ้นกับใครเขาแล้ว เพราะมันลำบากมาก ได้ไปอยู่แค่สังกะสีแผ่นเดียว ต่อไปผมจะไปสร้างมันทั้งหลังเลย เขาก็ถามว่า จริงหรือเปล่าตาเคลิ้ม ถ้าแกไม่ทำตาม ไม่ไปสร้าง บ้านแกจะต้องไฟไหม้นะ เพราะเสียสัจจะ ลูกเต้าก็จะซัดเซพเนจร ทรัพย์สมบัติก็จะหมด เอาละตาเคลิ้ม แล้วกลับไปสร้างนะ แกตอบ ครับผม จะสร้างครับ เพราะเงินผมเยอะ และต่อไปผมจะให้หลานๆของผมเรียนหนังสือ ในที่สุด เขาก็ส่งกลับ โดยให้ตาเคลิ้มนั่งเรือแล้วหลับตา ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับทางบ้าน เป็นเวลาตีสี่ กำลังจะทำกับข้าวเพื่อทำบุญเจ็ดวันตาเคลิ้ม คนคุมเขาสั่ง อ้าว ตาเคลิ้ม หลับตา จะรีบไปส่ง พอตาเคลิ้มหลับตาก็ได้ยินเสียงเฟี้ยว แกก็หงายท้อง เรือก็พุ่งเข้าไปที่ใต้ถุนบ้านตาเคลิ้มเลย พอแกหงายท้อง แกก็ลุกไม่ขึ้น เป็นอัมพาต ส่วนยายวาดก็กำลังจะไปเอาน้ำไปเทที่ใต้ถุน เลยเห็นเข้าก็ตะโกนเรียก ไอ้หนู ไปดูสิ นั่นพ่อมึงหรือใครน่ะ เลยเอาไฟไปดูก็ร้อง อ้าว พ่อมาแล้ว ก็เลยหามขึ้นมาบนเรือน ส่วนเรือก็ยังอยู่ใต้ถุน ยายวาดก็ถามว่า อ้าว ไปไหนมาละนี่ ตาเคลิ้มก็อ้าปากจะตอบ แต่พูดไม่ได้ ไม่มีเสียง ได้แต่ทำปากพะงาบพะงาบ แล้วก็พลิกตัวไม่ได้ด้วย เกือบจะตาย เนื้อตัวก็ลอกหมดเลย เพราะไปโดนแดดเมืองนั้นมา แล้วข้างก้นก็เป็นรูโหว่หมดเลย เพราะไปโดนฝนมา พอค่อยยังชั่ว พอที่จะลุกนั่งได้และพูดได้ ก็เลยเล่าให้ยายวาดและคนบ้านเหนือบ้านใต้ฟัง พระก็วิจารณ์กันว่าไปนรกมาบ้าง ไปเมืองลับแลมาบ้าง มันเป็นเรื่องแปลกที่ว่าไปส่งยายผู้หญิงคนนั้นมา และยายคนนั้นก็อยู่ที่เมืองนั้นแล้ว ตอนพายเรือไปส่งก็พายตามเขาไปนั่นแหละ พอไปถึงใต้บ้านเท่านั้นก็แวบเลย หายไปหมดเลย กลายเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลย ดังนั้นขอสรุปว่า นรก สวรรค์ นั้นอยู่รวมกันแน่นอนที่สุด แต่มันคนละภพ ไม่สามารถมองเห็น จากนั้นตาเคลิ้มก็จะเริ่มสร้างวัด ก็ไปปรึกษายายวาดว่า เอาละ ข้าก็ไปเห็นมาหมดแล้วนะ ข้าน่ะเสียใจเหลือเกิน ข้าอยากจะสร้างวัด ยายวาดก็ตกลง เลยไปเรียกลูกๆมาตกลงกัน ก็ได้ความว่าคงจะใช้เงินสักสิบล้านสิบห้าล้าน ก็คงสร้างวัดย่อมๆได้ ก็เลยไปนิมนต์พระในกรุงเทพมา ก็มาขอเงินห้าหมื่น ว่าจะไปหาที่ให้ แล้วก็หายไปเลยหลายองค์ จนชาวบ้านเขาก็ลือว่าแกอยากจะสร้างวัด จนในที่สุดเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจ ตาเคลิ้มแกก็ฝันไปว่า มาเจอพระรูปร่างลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้น พอที่จะช่วยได้ อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี เลยสเก็ตภาพ แล้วให้ลูกชายมาหา บอกว่าเป็นพระที่เจริญวิปัสสนา ลูกชายก็เที่ยวมา มาเจออาตมาที่วัดแจ้ง จังหวัดสิงห์บุรี อาตมากำลังฉันข้าว ก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ใครนะ มาดูเราจัง ก็ชักจะฉันข้าวไม่ลงแล้ว จ้องตามายังอาตมาจัง องค์อื่นมีก็ไม่ดู จนกระทั่งอาตมาฉันข้าวเสร็จก็ลงไป ก็ยังตามมาอีก แล้วมาถามว่า หลวงพ่ออยู่วัดไหนครับ ผมขอตามไปด้วย แล้วก็ลงเรือตามมา มาก็สังเกตในวัด ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลย พอมาตรวจดู ก็บอกว่า ใช่แล้วครับ หลวงพ่อนี่เอง ที่ไปเข้าฝันพ่อผม อาตมาก็ปฏิเสธ แต่เขาก็ยืนยัน และนิมนต์อาตมาไปที่บ้าน แล้วลูกชายก็นั่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังโดยตลอด ตั้งแต่ต้นจนจบ อาตมาก็นึกอยากจะสืบสาวราวเรื่อง เรื่องราวความเป็นจริง ไม่ได้นึกอยากได้เงินของเขาหรอก ก็เลยรับปากว่าจะไปให้ พอถึงวันเขาก็เอารถมารับ วันนั้นฝนตกแต่เช้า โยมเขาก็นิมนต์ฉันเพลเสียด้วย แต่ดูเวลาเป็นเวลาสี่โมงเช้าแล้ว ก็คิดว่าคงจะไปฉันเพลที่ชัยโยนี่ เพราะเขาเอารถแท็กซี่มารับ คนขับก็อายุราวหกสิบกว่าแล้ว แล้วรถนี่ก็สภาพแย่ ข้างรถก็บุบ อาตมาก็นั่งท้าย แล้วรู้สึกง่วงก็เคลิ้มเคลิ้มไป รถวิ่งมาก็เสีย วิ่งต่อไปสักพักก็เสียอีก สรุปพอรถถึงกรุงเทพ อาตมาก็ไม่ได้ดูนาฬิกา ก็ลงจากรถไป ลงเรือต่อ แต่ไม่รู้ที่ไหน เรือก็วิ่งเข้าไปในคลอง สุดทางก็ขึ้นรถต่อไปอีก แล้วเดินผ่านสวนไปจนถึงบ้านตาเคลิ้ม พอไปถึงก็เห็นคนมารอกันอยู่เยอะเลย จะมาดูพระที่ไปเข้าฝันตาเคลิ้ม อาตมาก็ขึ้นไปนั่งพักที่ข้างบนบ้าน ก็ได้ยินเสียงดังเป้งเป้ง ก็เอะใจ ก็มองดูนาฬิกา เป็นเวลาเพลพอดี จากวัดสี่โมงเช้า ห้าโมงเช้าถึงที่นั่นพอดี มันเป็นเรื่องแปลก เลยฉันข้าวไม่ลง โยมก็เอากับข้าวมาแยะ แต่ฉันไม่ลง มันตื้นตัน เลยหยิบนาฬิกาในย่ามมาดู ก็คิดว่ามันไม่น่าเป็นไปได้ แต่มันก็แปลกที่คนขับรถ มีกลิ่นตัวเหม็นสาบ เหมือนปัสสาวะฉุนมาก แล้วแม่วาดก็มาคุยกับอาตมา ถามว่า พระคุณเจ้าออกจากวัดกี่โมงเจ้าคะ ก็ตอบไปว่าสี่โมงเจ้าค่ะ ยายวาดมองแล้วบอกว่าในเวลาชั่วโมงเดียว มาถึงได้อย่างไร ตาเคลิ้มกำลังนอนก็ลุกนั่งได้เลย แล้วพูดออกมาว่า จริงแล้วสี่โมงมาถึงห้าโมงก็ถูกแล้ว และตาเคลิ้มก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วยังชี้ให้ดูเรือกำปั่น สรุปตาเคลิ้มก็หันมาคุยกับอาตมา แล้วถามว่า หลวงพ่อรับรองได้ไหม เรื่องการสร้างวัด ผมจะมอบเงินให้สิบห้าล้านในวันนี้ อาตมาก็ตอบกลับไปว่า เป็นโบสถ์หลังเดียวได้ไหม เพราะที่วัดอัมพวันกำลังจะสร้างโบสถ์ ตาเคลิ้มก็ตอบ ไม่ได้หรอกครับ ผมจะสร้างทั้งหมด ผมฝันไปว่าพระรูปร่างอย่างท่านนี่ จะช่วยผมสร้างวัดได้ ผมเอาบ้านเหนือบ้านใต้มาเป็นพยาน และจะมอบใบจากธนาคารให้ และจะให้หลวงพ่อเซ็นรับรอง และรับรองที่จะสร้างวัดให้ เพราะเขตที่จะเข้าหุ้นกับใคร เหมือนสังกะสีแผ่นเดียวที่ทำให้ผมต้องเป็นอย่างนี้ อาตมาก็รับปากไม่ได้ ก็เลยผลัดบอกว่า งั้นวันหน้าค่อยพบกันใหม่ เลยลากลับเป็นเวลาตอนเย็น ก็นั่งรถ มีคนหนุ่มๆ ขับรถคันใหม่ๆไป ขับไปได้สักหน่อย รถเกิดเสียขึ้นมาอีกแล้ว ลูกชายตาเคลิ้ม ก็เลยไปเรียกรถคันใหม่ ไปเจอเอารถแท็กซี่คันเดิม ที่มีตาแก่ขับเข้าอีกแล้ว ตาแก่บอก ไปด้วยกัน ก็เลยต้องไปกับแก แต่ก็กลับมาถึงวัดไม่มืด ทั้งที่ออกมาก็เย็นแล้ว แล้วต่อมาอาตมาก็ไปเยี่ยมแกอีกครั้ง ก็บอกให้แกเฉลี่ยสร้างโรงพยาบาล สร้างอะไรอย่างอื่นเฉลี่ยกันไป แต่สำหรับอาตมาอยากสร้างถนนหนทางมากกว่า แต่แกก็บอกว่าไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ตั้งสัจจะมา หากผมไม่ได้สร้างไฟจะไหม้บ้าน ผลสุดท้ายอาตมาก็ไม่รับ เพราะรู้แล้วว่าเรื่องมันต้องเป็นอย่างนี้ ในที่สุด ตาเคลิ้มก็ไม่สบายใจ ให้ลูกมาที่วัด แต่อาตมาก็ตกลงไม่ได้ ส่วนยายวาดก็กลัวตาเคลิ้มตกนรก ก็ร้อนใจ ก็เฉลี่ยทำบุญไปทีละเล็กทีละเล็ก แต่ก็สร้างวัดไม่สำเร็จ ตาเคลิ้มก็ตาย ตายก็เอาศพตั้งไว้ในบ้าน ยายวาดก็ตกใจ ก็เอาเงินออกมาแจกกันไป ให้ลูกหลานซื้อที่ซื้อทาง ก็ผลาญกันไปหมดเลย ไม่สำเร็จตามเป้าหมาย ส่วนที่เหลือก็เอาไปสร้างโบสถ์ทางบางไทร จังหวัดอยุธยานี่ แต่ก็ไม่มากมายจนเกินไป ในที่สุด ยายวาดก็ตาย ทั้งที่ศพตาเคลิ้มยังตั้งอยู่ที่บ้าน พอยายวาดตายได้สองวัน ไฟก็ไหม้บ้านหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือเลย เหลือแต่เรือลำที่ตาเคลิ้มนั่งไปลำเดียว ทรัพย์สมบัติที่ให้ลูกหลานก็แหลกรานไป ตามสัจจะที่ได้ให้ไว้ ลูกหลานที่ไม่ได้เรียนหนังสือ ก็กินเหล้าเมายา ซัดเซพเนจร จนไปเข้ากับแก๊งบางนกแขวกเรื่อยมา อันนี้ก็ขอให้โยมทราบไว้ว่า ไม่ใช่ยมบาลมาจดหรอก ไอ้ที่จดมันคือจิต เป็นผู้จดอารมณ์ทุกกระเบียดนิ้วไม่ขาดเลย บาปบุญคุณโทษจดบันทึกเข้าไว้หมด พอเราตายลง วิญญาณออกจากร่างไป มันก็ตีแผ่ขยายออกมาเป็นการชดใช้กรรมไป หากเราทำดีก็ไปสวรรค์ ทำชั่วก็ไปนรก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องสุขใจที่ได้ฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกทิวาราตรีกาล สวัสดีค่ะ